สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนทำโหลดฟอนต์หรือใส่ฟอนต์นะคะ ก็อย่างแรกให้เรากดเข้าไปที่Google หรือ Safari ของ iOS นะคะ เราก็ไปพิมพ์ใน Google เลยค่ะ ให้เราพิมพ์ว่า font.com นะคะทุกคน แต่เราขอไปพิมพ์ก่อนนะแป๊บนึงเขียนว่า font.com นะคะทุกคน มันก็จะมีขึ้นเลยนะคะ ก็ให้เราเขียนไปตามที่เราพิมพ์ไปตามที่เราเขียนเลยค่ะ เขียนว่า font.com อย่างนี้เลยนะคะ ก็กดเข้าไปนะคะ ก็กดอันแรกเลยค่ะ ที่มันมีคำว่า font.com นะคะ เราก็กดไปเลย โอเคนะคะ เราก็จะมาเป็นอย่างนี้นะคะ เราก็เลือกได้เลยว่าเราจะเอาฟอนต์ไหน สมมติว่าเดี๋ยวเราหาฟอนต์ก่อนแป๊บนึง เราจะเอาหน้าต่างที่สองนะคะ เอาเป็นฟอนต์โอลี่ก็ได้นะคะคน ตอนนี้เรากำลังเลือกอยู่นะคะว่าเราจะเอาอันไหน คือมันสวยไปทุกอันเลยอ่ะทุกคน คือสมมติว่าเราจะเอาฟอนต์โฮลี่ใช่ไหม เราก็กดเข้าไป แล้วจากนั้นเราก็เลื่อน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 มาเกือบจะสุดเลยนะคะ มันก็จะเห็นคำว่าดาวน์โหลด ก็ให้กดคำว่าดาวน์โหลดนะคะทุกคน แล้วก็กดคำว่าดาวน์โหลดอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จากนั้นให้เราไปก่อนตรงนั้นนะคะ ถ้าใครทำใน iPad ก็ทำตามวิธีเราได้เลย จากนั้นเรากด Holy นะคะ Holy 2แล้วจากนั้นนะคะ จากนั้นเราก็กดออกได้เลยนะคะ แล้วให้เราเข้าไปที่ InShot นะคะ เพื่อที่เราจะไปตัดต่อวิดีโอปึ๊บ เพราะนั้นเราก็หาวิดีโอที่เราอยากจะตัดต่อนะคะ สมมติว่าเราจะเอาอันนี้ เราก็พิมพ์ไปประมาณนี้นะคะ พิมพ์ข้อความ พิมพ์ข้อความไปเลยค่ะ แล้วแต่ทุกคนเลย แล้วแต่ที่เราจะพิมพ์อะไรก็ได้อะทุกคน แล้วจากนั้นเราก็พิมพ์เสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนกดแก้ไขสิ่งที่ทุกคนพิมพ์ผิดนะคะก็ไปใช่ไหม คือเราขอแก้ใหม่ มันก็ต้องไอ้นั่นนะคะ โอเค ก็กดคำว่า AA นะคะ กดนำเข้าแล้วจากนั้นก็กดคำว่าไฟล์นะคะ แล้วจากนั้นให้เรากดคำว่ารายการดาวน์โหลด แล้วกด Hollywood อันแรกนะคะ ที่เราได้กดอันนั้นไว้ แล้วเราก็เลื่อนนะคะเลื่อนอ่ะอันนี้เลยค่ะ มันก็จะเข้ามาที่เราที่จะนำเข้านะคะ คือเราตัดต่อในแอปวิดีโอนี้เราก็เลยนำเข้าในวิดีโอนี้นะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้นะคะ บ๊ายบาย